สวัสดีครับท่านสมาชิกนอกกรงทุกท่าน วันนี้ผมมา ให้ท่านสมาชิกได้ชม การฟักไข่ ด้วยตู้ ฟักไข่ประกอบเอง อ่า นี่นะครับเป็นไข่นกฟอพัด นก กับนกเขาใหญ่ อ่า เนื่องจากว่านกเขาใหญ่เนี่ย อ่ามันมีปัญหาเรื่องการฟักแม่มันเหมือนกับขี้เกียจฟัก แม่ไม่แม่ไม่ยอมฟัก ส่วนของ นกฟอพัด เครื่องทำงานพอดี ส่วนของนกฟอพัดนะครับอ่าส่วนของนกฟอพัดเนี่ย อ่าเป็นไข่ที่ เอ่อแม่เขา อ่า หลุดออก นะครับแม่เขาหลุดหลุดออกจากกรงแล้วก็ไม่กลับมา ก็เลยกลัวว่ามันจะเน่า ก็เลยลองเอาใส่ตู้ฟักดูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกหรือเปล่าหรือจะมีเชื้อหรือเปล่า อันนี้ก็ท่านสมาชิกก็ลอง อติดตามดูนะครับว่านะทั้งสองทั้งสองใบเนี่ยทั้งสี่ใบเนี่ย พอพัดสองแล้วก็ไข่ นกเขาสองเนี่ยผมสามารถฟัก ได้หรือเปล่าหรือว่าฟัก จะมีเชื้อหรือเปล่าในในในคลิปต่อๆไปผมก็จะ ทำให้ดูว่าตองเชื้อให้ดูหลังผ่านไปแล้วสัก สักเจ็ดวัน วันนี้ก็วันที่เจ็ดเมษายน สองห้าหกห้า อ่าเราเข้าตู้ฟักกันวันแรกนะครับ เราเข้าตู้ฟักกันวันแรกตู้ฟักก็มีระบบควบคุมอุณหภูมินะครับแล้วก็มีพัดลมระบายอากาศ ซึ่งตู้นี้จะทำงานอัตโนมัติ นะครับก็ใส่แล้วก็เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็มีใส่น้ำด้วยนะครับนี่ตู้ฟักต้องมีใส่ต้องมีน้ำด้วยข้างล่าง เพื่อความชื้นความชื้นก็อยู่ที่เอ่อ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ของผมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองเมื่อกี้เราเปิด เฮ้ย ห้าสิบสามนะครับอยู่ที่ห้าสิบสาม เมื่อกี้เราเปิดฝาปกติแล้วเราจะต้องการฟักตลอดการฟักเราจะไม่เปิดฝา เปิดดูเปิดเฉพาะช่วงกลับไข่อย่างเดียว ครับอุณหภูมิที่ผมตั้งไว้อ่าเป็นตัวนี้นะครับผมใช้ตัวนี้ ซึ่ง อ่าจะตั้งไว้ที่สามสิบห้าอ่าระบบมันก็จะตัดการทำงาน ระบบมันก็ สามสิบเจ็ดจุดห้า ระบบจะตัดการทำงาน แล้วก็ อุณหภูมิที่อยู่ภายในเนี่ยก็ไม่เกินสามสิบแปด แต่คือพอต่ำกว่าสามสิบเจ็ดมันก็ทำงานอีก เพราะฉะนั้นอุณหภูมิภายในตู้กกนะครับภายในตู้กกเนี่ย จะไม่ต่ำกว่าสามสิบเจ็ดแล้วก็จะไม่สูงกว่า สามสิบแปดแน่นอนนะครับส่วนความชื้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับนี่ก็ห้าสิบหกแล้วก็ค่อยขึ้นเนื่องจากว่า อ่าเพิ่งจะ ปรับตู้เมื่อกี้เลยนะครับปรับตู้ได้สักพักหนึ่งก็เอาเอาไข่ไปใส่ไว้แล้วก็ทำวิดีโอถ่ายให้สมาชิกได้ดูกัน ลุ้นต่อไปว่า ไข่ต่อสี่ฟองเนี้ย สามารถฟักได้หรือเปล่า และการฟักไข่เองเนี่ย เราจะมีวิธีเลี้ยงยังไงถ้าเกิดลูกออกมานะครับก็ได้สองแบบเลยถ้าเกิดไข่นกเขาได้ ผ่าฟักออก หรือไข่นกฟอพัดฟักออกแล้วก็ต้องเลี้ยงเองนะครับแล้วก็สามารถ ดูได้กันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ก็เฉลี่ยการฟักไข่นะครับ นี่นะครับอ่า ความชื้นไออุณหภูมินะครับ เครื่องไม่ทำงานนะครับ ก็ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด เพราะระบบมันจะตัด สามสิบเจ็ดจุดห้า มันก็กระเตื้องขึ้นมาประมาณสามประมาณจุดเจ็ดจุดแปดแค่นั้นนะครับไม่ถึงสามสิบแปดไม่เกินสามสิบแปดแน่นอนนะครับมันก็ลดลงไปเรื่อยนะครับ พอลดลงไปเรื่อยถึงสามสิบเจ็ดเมื่อไหร่ เครื่องก็จะทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับความชื้นนี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ความชื้นถ้าเกิดต่ำกว่านี้ก็คือหมายถึงต่ำนะครับเราสามารถเติมน้ำลงไปได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอเครื่องทำงานอีกรอบหนึ่งดีกว่า นะครับรอเครื่องทำงานอีกรอบหนึ่ง นะครับ มันลงช้านะครับมันจะลงช้ากว่าขึ้น ถ้าขึ้นเร็วกว่าเนี่ย แล้วก็ลงช้าแสดงว่าตู้อุณหภูมินี้สามารถ ฟักไข่ได้ ตู้ใบนี้เคยฟักออกนะครับเคยฟักนก นกคุ้มสีนะครับ ตามคลิปที่แล้วที่หลายท่านเคยได้ดูมาแล้ว ครับนกคุ้มสีเคยฟักออกนกเขาใหญ่เคยฟักออก แล้วก็ นกอะไรกันนกกระทานะครับไข่นกกระทาผมก็เคยฟักออกนะครับ แต่คือที่ ยังไม่เคยลอง ยังไม่เคยลองก็คือไข่นกแก้ว อ่าตระกูลนกแก้วทั้งหมดยังไม่เคยลองยังไม่เคยฟักเองด้วย อันนี้เป็นเคสแรกเลยที่ฟักฟักไข่นกแก้วนะครับ แต่ไข่อื่นอ่ะก็ลองฟักมาแล้วนะครับตู้ใช้งานได้ ตอนนั้นก็ฟักนกเขาใหญ่นะครับ ก็ออก ฟักนกคุ้มสีก็ออกตามเวลา นกคุ้มสีก็สิบหกวัน อันนี้ก็น่าจะ ถ้าเกิดตามปกตินะครับนกเขาใหญ่เนี่ย จะใช้เวลาในการฟัก ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด วัน ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด วันก็จะออกเป็นตัว ส่วน อของนกฟอพัดเนี่ยถ้าตามธรรมชาติที่ผมเคยเพาะแล้วก็เคยให้แม่เขาฟักเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ก็จะฟักเป็นตัวนี่ครับเครื่องก็จะทำงานแล้วนะครับพอสามสิบเจ็ดเมื่อไหร่อะ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ ปุ๊บเครื่องก็จะทำงานพอทำงานอุณหภูมิก็จะปรับขึ้นมาอีกมาถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า มันก็ลดลงไปอีกอ่ามันมันก็ดับนะครับมันก็ดับ มันก็ดับก็มี อุณหภูมิที่สามพันตรงนั้น อาจจะกระเตื้องขึ้นไปสัก จุดเจ็ดจุดแปดอย่างเงี้ย นะครับก็ถือว่าไม่เกินสามสิบแปดก็ถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับสำหรับใครที่ว่าอยากลองฝึกฟักนะครับก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยนะครับเอาไปประกอบเอ่อกับ เอ่อของท่านความคิดของท่านนะครับหรือว่าอุปกรณ์ของท่านลองดูนะครับ แต่ผมเคยฟักไข่อื่นออกนะครับแต่คือไข่นกแก้วผมยังไม่เคยฟักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูดูดูไปในตู้ นี่ครับไข่นะครับใบเล็กเนี่ยเป็นของฟอพัสใบใหญ่นี่เป็นของนกเขาใหญ่และน้ำเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับน้ำนี่ก็อยู่ข้างล่าง เวลาเรากลับไข่แล้วก็ดูว่าน้ำมันแห้งหรือเปล่าเพราะว่าความชื้นเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยทำให้น้ำระเหยแห้งได้ถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำกว่าห้าสิบ ต่ำกว่าห้าสิบห้านะครับก็ ก็ถือว่ามันไม่ได้นะครับเราก็ต้องต้องเติมน้ำนะเราเติมน้ำให้มันอยู่ที่ประมาณเนี่ยแหละ ห้าสิบเก้า หกสิบระหว่างเนี้ย อ่าจากหกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับถ้าเกิดเกินเจ็ดสิบก็ถือว่าน้ำมันเยอะไปความชื้นเยอะไปก็ไข่มันก็เน่าได้ นะครับไข่มันเน่าได้ ก็อยู่ประมาณเนี้ยอ่า ระหว่างห้าสิบ ถึงเจ็ดสิบแล้วกันอ่ะเอาพูดง่ายๆถ้าต่ำกว่าห้าสิบคือคุณต้องต้องเติมน้ำแล้ว นะครับเกินเกินเจ็ดสิบคุณก็ต้องเอาออก อุณหภูมิของตู้เนี่ยถ้าเกิดให้ดีเราจะต้องปรับอุณหภูมิก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้เครื่องมันทำงานได้นิ่ง ทำงานได้นิ่งก่อนแล้วก็อุณหภูมิมันก็จะคงที่ความชื้นก็จะคงที่ อาจจะพ้นไปสักวันสองวันน้ำอาจแห้งอ่าตรงความชื้นตรงนี้อ่ามันจะลดลงนะครับแล้วก็สามารถเติมน้ำได้ครับเติมน้ำได้ เปิดฝาแล้วก็เติมน้ำเข้าไปเลยนะครับอันนี้เป็นตู้ แบบพลาสติกที่ประกอบเองทำเองนะครับ แต่คืออุณหภูมิเนี้ยที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็คือเคยฟักไข่ออกมานะครับคือ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยคือทำงาน สามสิบเจ็ดจุดห้า นี่คือตัดระบบ นะครับเลยเราก็ต้องรู้ด้วยว่า มันขึ้นเนี่ย อุณหภูมิขึ้นเนี่ยต้องให้เร็วกว่าลง นะครับต้องให้เร็วกว่าลง ถ้าขึ้นช้าเนี่ยคือหมายถึงอุณหภูมิมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการรออุณหภูมิที่เหมาะสมนานเกินไปไข่อาจจะ มีปัญหาได้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นให้เร็วกว่าลง ครับ แต่มันเริ่มนิ่งแล้วนะครับมันเริ่มมันมันเริ่มมันเริ่มได้ที่แล้ว มันเริ่มได้ที่แล้ว เพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งจะเปิดอันนั้นมาเพราะผมเพิ่งจะได้ไข่มาแต่ไข่เนี่ย มันออกจากแม่มันก็ตั้งแต่เช้าอะครับ ผมก็เลยต้องรีบรีบกลับตู้แล้วก็รีบใส่ไปก่อนเลย นะครับ เพราะกลัวว่าไข่เนี่ยมันมันมันมาเจออุณหภูมิที่ ที่ต่างจากจากสมควรจะเป็นมันก็จะเน่าได้นะครับอาจจะฟักไม่ออกได้ ครับ นี่ อาร์ สิบเก้า เลยนะครับ อาร์ สิบเก้า เลยถ้าเกิดเหมาะสมจริงๆนะครับอ่าผมก็ต้องดูไปเรื่อยๆว่าพอตรงนี้คือจะจะต้องหกสิบกว่านะครับต้องประมาณหกสิบสี่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันต้องนิ่งอยู่ประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดมันไม่นิ่งถ้าครึ่งชั่วโมงยังไม่นิ่งเนี่ยผมก็จะเป็นต้องเติมน้ำอีกนิดนึง อ่าเพื่อ เอาความชื้นให้ได้ ครับแต่คืออุณหภูมิตอนนี้นะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้ว เริ่มลงเริ่มขึ้นเร็วลงช้านะครับนี่ก็คือปกติ เอาเป็นว่านะครับฝาก ติดตามกันด้วยนะครับว่า ต่อไปเนี่ยผมมาส่งเชื้อนะครับ ประมาณสักห้าวัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกว่าส่งเชื้อจะมีเชื้อหรือเปล่า ระหว่างไข่นกฟอพัสแล้วก็นกเขาใหญ่ ครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ